สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริน ยันตพันธ์ รหัส สามห้าแปด วันนี้จะมานำเสนอเมนูหนูน้อย ไก่ตุ๋นฟักค่ะ มาดูส่วนผสมของไก่ตุ๋นฟักกันค่ะ ไก่สับละเอียดนะคะ ปกตินะคะ เมนูนี้จะใช้เป็นน่องไก่ค่ะ แต่เพื่อความง่ายและก็สะดวกในการรับประทานนะคะ เราจะใช้ไก่สับละเอียดนะคะ ฟัก น้ำซุป ต้นหอมซอย เห็ดหอมซอย แครอทหั่นลูกเต๋า เห็ดหอมหั่นซีก แครอทหั่นเป็นดอกไม้นะคะ เป็นรูปลักษณะคล้ายๆดอกไม้ ต้นหอมผักชีนะคะ หั่นประมาณสอง สองเซนติเมตรค่ะ ความยาวประมาณสองเซนติเมตร ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสแรกนะคะ
ขั้นตอนค่ะ
นำน้ำซุปใส่หม้อนะคะ และรอให้เดือดค่ะ ในระหว่างที่เรารอน้ำซุปเดือดนะคะ เราจะมาผสมเนื้อไก่นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ สับละเอียดค่ะ แครอทนะคะ แครอทหั่นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เห็ดหอมนะคะ ซอยค่ะ ปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ น้ำซุปเดือดแล้วนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้นะคะ นะคะ ปลายช้อนนะคะ ตักไก่ที่ผสมไว้นะคะ ลงไปเป็นก้อนๆค่ะ พอดีคำนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ เพื่อรอให้ไก่สุกค่ะ ค่ะ ห้านาทีแล้วนะคะ ไก่ก็สุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ฟักค่ะ กับแครอทนะคะ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆรูปดอกไม้นะคะ ลงไปค่ะ คนให้ทั่ว แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้แครอทกับฟักสุกค่ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ใส่เห็ดหอมหั่นซี่ค่ะ และปรุงรสนะคะ ด้วยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และตุ๋นต่ออีก ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้เห็ดหอมสุกค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ผักชีและต้นหอมนะคะ ที่หั่นประมาณ สองเซนติเมตรค่ะ ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูหนูน้อย ไก่ตุ๋นฟักค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเมนูหนูน้อยไก่ตุ๋นฟักไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ